เวียงมโนรา เมืองอาถรรพ์ ที่ซ้อนกันอยู่กับโยนกนคร จังหวัดเชียงรายนั้นเต็มไปด้วยเมืองเก่า ในระหว่างปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ย ผมเดินทางไปค้นคว้าเมืองโยนกนคร ที่เชียงแสนแล้วก็ได้แวะหาอาจารย์จารุวรรณ นักประวัติศาสตร์ท้องถิ่นที่บ้านหัวดอย จึงได้มีโอกาสพูดคุยกันถึงเมืองเก่าหลายแห่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวียงมโนรา ที่กรมศิลปากรที่ได้ไปขุดค้นหาเมืองเมืองนี้อยู่ ตอนที่ผมไปกรมศิลปากรได้ขุดค้างเอาไว้ อาจารย์จารุวรรณได้วิเคราะห์ แล้วก็ให้ความเห็นว่าเวียงมโนราเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นที่หลังโยนกนคร นานทีเดียว เข้าใจว่าจะสร้างขึ้นหลังจากที่โยนกนครเนี่ยล่มสลายลง เป็นเมืองไม่ใหญ่โตอะไรนัก ถ้าที่ผมสังเกตเห็นคูเมืองก็ขนาดเล็กมากแค่สองในสิบส่วนของโยนกนคร ปัจจุบันทางกรมศิลปากรเนี่ยเลิกขุดแล้ว ปล่อยให้กลายเป็นหนองน้ำใหญ่ด้านทิศใต้ของตัวเมืองโยนกนคร ชาวบ้านเรียกว่าหนองมโนรา เมืองนี้มีอะไรแปลกๆปรากฏให้ชาวบ้านเห็นในยามค่ำคืนด้วย เช่นมีเสียงพูดคุยด้วยภาษาที่ชาวบ้านนั้นฟังไม่ออก ว่าเป็นภาษาอะไรกันแน่ บางครั้งก็มีผู้คนหน้าตาประหลาดประหลาด แต่งกายโบราณมาเดินเพ่นพ่านอยู่ในสถานที่ที่น่าจะเคยเป็นตัวเองอะเมืองเก่าอะผมเคยถามอาจารย์จารุวรรณในเรื่องนี้อาจารย์ก็บอกว่า เคยได้ยินผู้คนเล่าลือกัน ซ้ำอาจารย์ยังบอกว่า หากจะเห็นตัวเมืองหรือผู้คนให้เอานั้นผ้าเนี่ยซับประดูผู้หญิงเวียงเข้าไปในบริเวณที่เป็นตัวเมือง อาจจะได้เห็นอะไรอะไร แต่ผมก็ไม่อาจมีโอกาสพิสูจน์เพราะเพียงผ่านเข้าไป ไม่ใช่เป็นคนที่นั่น โอกาสพิสูจน์จึงไม่มี สำหรับตัวอาจารย์เองเคยพิสูจน์มาแล้วเห็นกับตา แต่อาจารย์ก็ให้สัจจะวาจาไว้แล้ว เห็นอะไรจะไม่พูดและไม่บอกกับใคร อาจารย์จึงไม่สามารถปริบาก บอกอะไรกับผมได้ เมื่อเร็วๆนี้ผมก็มีโอกาสผ่านไป แต่ก็เป็นเวลาใกล้ค่ำแล้ว จึงถ่ายรูปเวียงมโนราแห่งนี้ ก็จึงเป็นปริศนามาจนกระทั่งบัดนี้ นี่ก็คือเวียงมโนรา เมืองอาถรรพ์ที่ซับซ้อนกันอยู่กับโยนกนครนั่นเอง ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
และสามารถรับชมคลิปวิดีโอเพิ่มเติมได้ที่ช่องอาจารย์กมลวรรณ ศิษย์อาจารย์ยอด แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ